ให้การสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับที่ผมนะครับและก็ รายการ FC CHaNnEl นะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็จะมา รีวิวแคนของผมนะครับชื่อหัวใจสีดำนะครับเพิ่งจะสร้างเมื่อกี้เลยอันนี้ก็คือ บ้านเล็กของผมนะครับ เป็นบ้านห้านะครับ ใครสนใจก็มาเข้าแคนผมได้นะครับ
วิทย์คะ
ชื่อ
ทานของว่างก่อนนะคะ
ใจสีดำนะครับ
มีทั้งชาร้อน ทั้งคุกกี้งาของโปรดของวิทย์ไงคะ
ถ้าใครไม่เชื่อนะครับว่าบ้านนั้นเป็นบ้านผมมาช่วยดูนี่ได้เลยครับ
ปั๊ม
นี่ครับ
ผมอยากอยู่คนเดียว
ก็ได้ค่ะ ถ้าวิทย์ต้องการอะไรอีก วิทย์เรียกปั๊มได้นะ ปั๊มจะอยู่แถวๆนี้
นี่ครับ นี่นะครับ อาณาจักรของผม ไว้นี่ ตึ๊ด เทออกแม่งเลยควย นะครับ ก็ส่วนนี้นะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ